นี่นะครับ ความเห็นแก่ตัวของคน FC ครับ วันนี้ EP นี้ ขอฉีกหน้า ขอแหกหน้าอีดำหน่อย FC ครับ ล่าสุดนะครับ อีดำตับเป็ด ได้เอาของที่ตัวเองใช้แล้ว เอาออกมาขายต่อ ทุเรศสิ้นดีครับ เอาของที่มึงเอาไปห่ม แล้วก็เอามาแพ็คขายกับ FC นะครับ ทุกท่าน มึงก็ประกาศไปเลยที่เป็นของมือสองก็คือจบ จริงปะ ถ้าประกาศไปแล้วของมือสองของใช้แล้วมาขาย อันนี้ไม่แปลกครับ แต่นี่เอาอะไรครับเอาผ้าขาวม้ามือสอง ที่ตัวเองใช้แล้วมันทุเรศอ่ะ เอฟมึงคิดว่ามึง เป็นคนโด่งคนเด่นคนดังขนาดนั้นเลยเหรอ มึงทำได้ยังไงวะ นิทานนะนิทานย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมตินะครับ อีดำนี่เป็นตัวละครที่ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง มึงคิดได้ไงอ่ะ น้ำก็ไม่อาบอีเหี้ยหอยก็เน่าไปห่มมาอะไรมาแล้วเอามาขายต่อ แบบนี้มันเอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่า มึงตอบกูนี้แบบนี้มันเอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่าไอ้เหี้ยมึงคิดได้ไงอ่ะ โอ้โห เอาของที่ใช้แล้วมาขายมึงก็บอกไปเลยว่าของที่เอามาขายเป็นของมือสองจบจริงไหมครับ จริงป่ะ นี่อะไรครับซีครับเห็นแล้วผมเห็นแล้วว่าผมขู่ ไหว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 คือวันนี้มันอดใจไม่ได้แล้วมันดิ้นวันนี้ไอ้ซีครับมันดิ้น อีเจ้าแม่ดิ้นแต่แอดมินมันไม่ได้เห็นไหมครับแต่แอดมินมันได้ที่ไหนล่ะ มีอาการเลยจ้า เวลาแตะแอดมินมีอาการเลยจ้า นะแอดมินแต่ตัวแต่ตัวน่ะ มีอาการเลยนะจ้าในนิทานเรื่องนี้ ผมบอกเลยว่าแอดมินมันมีอวตารหลายตัวหลายช่อง มีอวตารหลายคนและอีดำเนี่ยก็รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนตัวไหนตัวไหนมึงชอบอวตารเหรอ แต่มึงทำไมมึงไม่ค่อยชอบไม่ชลวันวะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะไม่ชลวันมีแต่ความจริงไง พวกอวตารในช่องมึงมีแต่ความปลอมๆไง ใช่ปะ จริงปะเพราะไม่ชลวันมีความจริงไงแต่อวตารช่องมึงมีแต่ของปลอมๆไง จริงปะ เคยช่วยเหลืออะไรสังคมบ้าง แอดมินมึงแต่ตัวแต่ตัวไอ้ดำ ฮะ แอดมินมึงแต่ตัวตัวมีอะไรทำเพื่อสังคมบ้างกูถามหน่อยดิ ไอ้สัตว์มีไหมไม่มี จอมปลอมทั้งนั้น ล่าสุดนะครับมีแอดมินเข้าไปคอมเมนต์ว่า แม่เราอยู่เฉยๆแม่เรายังโดนเลย ดำตอบว่าไงรู้ป่ะ ก็เราน่าสนใจไง ขนาดมาตะโกนใส่ เรายังไม่สนใจเลย เพราะเราเป็นคนที่มีน่าสนใจไง เหี้ยน่าสนใจตรงไหนอีสัตว์เขาไม่น่าสนใจเขาด่ามึง มึงนี่โหมึงเข้าใจผิดว่าเขาสนใจมึงอีเหี้ยเขาด่ามึงทุกวัน นะ มึงยังมีหน้ามาบอกว่าเขาสนใจอีกกูก็งงเนี่ย ฮะ ขนาดเราขับรถเปิดเพลงนะ ขนาดเราขับรถเปิดเพลงนะ เรายังมีคนสนใจเราเลย เห็นปะ สวยเรียกได้เหรอ ฮะอีดำ ไปดูสังขารตัวมึงเองเลยอีชิบหาย มึงฟังให้ดีนะมึงเตรียมรอรับกรรมในคดีใหญ่นะ จะมาถึงแล้วนะแล้วเร็วๆนี้ก็ต้องไปชัยนาทนะ ขายของหาตังค์เยอะๆค่าน้ำมันอุ้ยไม่ต้องเรามีคนช่วยอยู่แล้ว นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะคะ ดิ้นค่ะ ดำดิ้นค่ะ มึงรอนะเก็บเงินขายของเยอะๆไปชัยนาทนะใกล้แล้วนะชัยนาทใกล้แล้วนะ นะคดีชัยนาทนี่ใกล้นะแล้วชัยนาทกับบ้านกูเนี่ยกูวิ่งออกข้างหลังเนี่ย กูวิ่งออกบางเลนเข้าสุพรรณเนี่ย แน่ๆนะกูอาจจะไปดักมึงที่ชัยนาทนะ อยากจะไปทำข่าวอ่ะ ผมอยากจะไปทำข่าวที่ชัยนาทจังเลย FC จากบ้านผมไปชัยนาท2 ชั่วโมงครึ่ง100 กว่าโล นะครับจากบ้านผมเนี่ยจากตรงเนี้ยไป100 กว่าโลวิ่งเข้าสุพรรณ บึงชวาด สามชุบออกไปนู่นเลยเจดีย์สามองค์อะไรเจดีย์ นั่นแหละปากไปนู่นแหละสามชงสามชุบบึงชวากออกไปนู่นนะครับ นะออกไปชัยนาทนู่นแหละ เดี๋ยวเจอกูที่ชัยนาทนะ อยากเห็นมึงที่ชัยนาทอ่ะ เจ้าแม่ เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา ที่ชัยนาท พร้อมกับริ้วล้อ อีช้างน้ำก็ไปรออยู่ที่ชัยนาทนานแล้ว อีดำ ก็ยังลีลาต่อไป อีช้างน้ำรอจนหอยแห้งหมดแล้ว อีดำก็ลังลีลาขายของต่อไป วันนี้วันที่7แล้วพรุ่งนี้วันที่8ปรือวันที่9แล้ว นะ ใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้วชัยนาทใกล้เข้ามาแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวไปเที่ยวชัยนาทกันไม่แน่นะถ้าผมว่าผมอาจจะไปนะ เพราะผมอยากไปเห็นหนังหน้ามันเวลามันเดินขึ้นโรงพักอ่ะอยากเก็บภาพอยากไปเก็บภาพอยากไปเก็บภาพและอยากไปเก็บภาพ เข้าใจปะอยากไปเก็บภาพ เข้าใจปะ ผมอยากไปเก็บภาพจังเลย อยากไปเก็บภาพที่ชัยนาทนะ พี่หนุ่มชัยนาทติดต่อมาหน่อยนะ หนุ่มชัยนาทติดต่อมาหน่อยเนาะ อยากจะไปอยากจะรู้วันเวลาให้แน่ชัด จะได้ไปทำข่าว เข้าใจป่ะจะไปยืนถ่ายทำข่าว อยู่ที่หน้าสภอ.เมือง นะสภอ.เมืองชัยนาทหรือว่าที่ไหนไม่รู้เนี่ย เพราะฉะนั้นนะอยากเจอดำมา ทำไงดีอยากจะไปไลฟ์สดอยู่แถวสภอ.อ่ะ อยากเจอดำไม่ว่าอยากเตะปากอีช้างน้ำด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวจะไปกันได้หลายคนกับเพื่อนๆน้องๆ นะ อยากจะไปเตะปากอีช้างน้ำทำยังไงดี ขายของได้เยอะๆนะค่าน้ำมันอีก ทำใจไว้ด้วยนะ ต้อง พิมพ์ลายนิ้วมือปะ เพราะว่าเลื่อนหมดแล้วอะใช้การเลื่อนหมดแล้วอะเลื่อนไม่รู้จะเลื่อนยังไงแล้วอะ ฮะ ไม่รู้จะเลื่อนไปยังไงแล้วชัยนาทใกล้มาแล้วไอ้เสียตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น นะโอเคนะ ชัยนาทจ๋ารอพี่แป๊บ พี่กำลังจะไปป้าบอีช้างน้ำ จะไปเตะหน้าอีช้างน้ำสักหนึ่งที ในนิทานเรื่องนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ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 ยาวย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแค่นิทานนะคะเป็นเพียงแค่เรื่องสมมตินะคะสวัสดีค่ะ